สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 8 กรกฎาคมครับ 2566 นะครับก็จัดกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมีการถ่ายทอดสดนะครับทางช่อง 3 HD นะครับหมายเลข 33 ครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของคุณสมหมายสกุลเมตตาครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยก 24 นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับฝากถอนโอนไว้นะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบางทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก24เท่านั้นนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับ @pk24 นะครับ มาดูกันที่คู่ที่1นะครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นผาด่านแก้วสำริดนะครับพบกับยอดมณีสวนจากคาเฟ่ครับในพิกัด105 ปอนด์นะครับผาด่านแก้วสำริดครับนักชกวัย 24 ปีนะครับจากจังหวัดลำพูนนะครับก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยอาวุธหนักแรงครับสำหรับเจ้าผาด่านนะประเภทเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดนะครับมีลุ้นนับน็อกเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยแก้วสำริดนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะน็อกไปหนึ่งครับเพชรพยัคฆ์ลั่นศรีขอรภูมิครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับชกไว้ล่าสุดก็ 28 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็ถือว่ามีรายการต่อเนื่องเลยนะสำหรับเจ้าผาด่านนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นยอดมณีสวนจากคาเฟ่ครับนักชกวัย 29 ปีนะครับจากจังหวัดสตูลครับก็เป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับเป็นมวยขวานะครับสำหรับยอดมณีนะครับวงนอกเตะขวาต่อยขวานะครับเตะต่อยแรงครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งนะครับเป็นรุ่นพี่ครับเป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรงนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ใหญ่เฉยซีฟู้ดนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับประเภทอาวุธหนักแรงครับมีลุ้นนับน็อกเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เจ้าผาด่านนะครับประเภทมวยเข่าบูดุดันนะครับปอดใหญ่ปลายแรงเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ยอดมณีนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ด้านของยอดมณีสวนจากคาเฟ่นะผมดูว่าช่วงหลังนี่สดมากนะครับเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับถ้าไม่พลาดนะครับโดนหมัดของเจ้าผาด่านนะครับนับนอกไปก่อนนะผมรู้ว่าท้ายๆนะครับเข่าในนี่ดูดีกว่าแน่นอนนะครับเดินเสียบเดินแทงนะครับรูปร่างชกก็น่าจะได้เปรียบด้วยนะครับสำหรับยอดมณีนะครับออกชอบไปที่มวยเข่าครับชอบไปที่ยอดมณีสวนจากคาเฟ่นะครับจะเอาชนะผาด่านแก้วสำริดไปได้นะครับสำหรับเปิดหัวรายการนะครับออกชอบไปที่ยอดมณีนะครับ มาดูกันที่คู่ที่ 2 ของรายการครับเป็นมวยรอบพับวันมวยมันพันดุครั้งที่5นะครับรักชุมพรพักยก 118นะครับพบกับนรินเดชไหทองคำครับในพิกัด 120 ปอนด์นะครับรักชุมพรพักยก 118 ครับหรือว่ารักชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับนักชกวัย 27 ปีครับจากชุมพรนะครับก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับสำหรับรักชุมพรนะประเภทตั้งรับจับทางนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับหมัดสวนศอกสวนแรงนะครับอาวุธหลากหลายเก๋าเกมเลยนะครับล่าสุดที่ชกไว้นี่ก็แพ้คะแนนครับให้กับเพชรเปาวลิต TBM ยิมนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นนรินเดชไหทองคำครับนักชกวัย 24 ปีนะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็เป็นมวยขวานะครับฝีมือเลยนะครับสำหรับนรินเดชประเภทเตะขวาต่อยขวาครับอาวุธหนักแรงนะครับหมัดหนักศอกคมครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรปตอนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้น็อกคู่ที่4ครับไปกับเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ฝีมือกับฝีมือนะครับประเภทเก๋ากระดูกมวยดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับซ้ายกับขวาครับรักชุมพรนี่เป็นมวยซ้ายนะครับในขณะที่เจ้านรินเดชนี่เป็นมวยขวานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมชอบไปที่ทางหน้าของรักชุมพรพักยก118ครับหรือว่ารักชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับผมรู้ว่าทีต่อทีเนี่ยสภาพร่างกายครับของเจ้ารักชุมพรเขาจะดีกว่านะครับเจ้านรินเดชนี่ช่วงหลังโดนไม่ได้เลยนะครับโดนหนักๆโดนแรงๆไม่ค่อยได้นะครับสภาพร่างกายดูเป็นรองนะครับออกชอบไปที่รักชุมพรพักยก118ครับร่างกายดีกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะแต่ของนรินเดชไหทองคำไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการครับออกชอบไปที่รักชุมพรนะครับ มาดูกันที่คู่ที่3ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับวูคองพักยก 24นะครับพบกับเพชรแสนคมใหญ่เชยซีฟู้ดครับในพิกัด 131 ปอนด์ครับวูคองพักยก 24ครับหรือว่าเจ้าวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์นะครับนักชกวัย 18 ปีครับจากจังหวัดปทุมธานีนะครับก็เป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือจัดเลยนะครับสำหรับเจ้าวูคองนะวงนอกเตะขวาต่อยขวานะครับหมัดศอกแรงครับอาวุธหลากหลายนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับล่าสุดที่ชกไว้นี่ก็ชนะคะแนนครับขาวผ่องศักดิ์พินโยนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรแสนคมใหญ่เชยซีฟู้ดครับนักชกวัย 26 ปีนะครับจากจังหวัดตรังนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทเปิดเกมเลยนะครับขวางเสียบขวางแทงนะครับบูดุดันนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับไฟล่าสุดชกไว้ครับก็ชนะคะแนนแสงเทียนจิ๋วที่เด็ด 99 นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับทางของบูคองนี่ก็เป็นมวยฝีมือนะครับประเภทตั้งรับจับทางรวดเร็วนะครับวงไหนก็มีไล่แขนกดแขนแทงสู้นะครับฟอร์มหลังนี่ถือว่าสดมากครับสำหรับเจ้าวูคองนะครับในขณะที่เพชรแสนคมครับตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าบูดุดันเลยนะครับประเภทเดินเสียบเดินแทงนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับช่วงหลังนี่ก็ถือว่าฟอร์มสดฟอร์มแดงขึ้นมาครับสำหรับเพชรแสนคมนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่เจ้าวูคองพักยก 2-4 ครับดูว่าทรงมวยทางมวยนี่จะดูดีกว่านะเป็นมวยเปิดเกมได้เป็นมวยฝีมือได้นะครับช่วงหลังนี่ถือว่าผ่านไปดีๆมามากกว่านะครับกินเหลี่ยมกินทรงครับที่ต่อที่ชิงกันออกนะครับผมดูว่าเจ้าวูคองเนี่ยเขาจะไวกว่านะครับออกชอบที่วูคองพักยก 2-4 ครับวันนี้จะเอาชนะมวยเข่าครับอย่างเพชรแสนคมใหญ่เชยซีฟู้ดไปได้ นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่วูของพักยก 2-4 นะครับ มาดูกันที่คู่ที่ 4 ครับคู่ปิดท้ายรายการครับเนรมิตทุ่งสงมวยไทยยิมนะครับพบกับ2ชาติสีโอปอนครับในพิกัด 116 ปอนด์นะครับเนรมิตทุ่งสงมวยไทยยิมครับนักชกวัย 17 ปีนะครับจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็เป็นมวยขวานะครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับสำหรับเจ้าเนรมิตนะประเภทเปิดเกมเตะขาต่อยมัดนะครับวงไหนปั้มตีแข็งแกร่งครับกล้าแลกกล้าบวกนะครับเป็นมวยปอดแจปลายแรงนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยเกียรติกำธรนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนน2ชาติสีโอปอนครับผู้ชกในวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็น2ชาติสีโอปอนครับนักชกวัย 18 ปีนะครับจากประเทศกัมพูชานะครับก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยขวาครับสำหรับ2ชาตินะครับประเภทเตะขวาต่อยขวานะครับเตะต่อยแรงครับเป็นมวยฝีมือได้เป็นมวยเข่าได้นะครับอาวุธหลากหลายครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยเลยนะครับสำหรับเจ้า2ชาตินะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่สวังเสือนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนครับให้กับเนรมิตทุ่งสงมวยไทยยิมครับคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นคู่มวยแก้มือหลังตานะล่าสุดที่ชกกันไว้ที่ราชดำเนินนะครับก็เป็นฐานะของเจ้าเนรมิตนะครับที่เอาชนะมาได้นะครับประเภทเปิดเกมกล้าแลกกล้าบวกครับอยู่ที่เนรมิตครับประเภทฝีมือได้เขาได้นะครับหลากหลายหนักแรงเนี่ยก็ต้องอยู่ที่2ชาตินะครับล่าสุดนี้ชกไว้สนุกมากนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ด้านของเนรมิตทุ่งสงมวยไทยยิมครับดูว่าเบียดไปเบียดมาทีต่อทีนะลูกแข็งแรงลูกทรหดเนี่ยจะดีกว่านะครับทรงมวยอาจจะเป็นรองหน่อยนะครับแต่ว่าได้ลูกขยันได้ลูกเดินนะครับตัวเล็กกว่าแต่ดูแข็งแรงกว่านะครับสำหรับเจ้าเนรมิตวันนี้น่าจะเอาชนะได้อีกครั้งหนึ่งนะครับออกชอบไปที่เนรมิตทุ่งสงมวยไทยยิมครับวันนี้จะเฉือนนะครับเอาชนะคู่ปรับเก่าครับอย่างสองชาติสีโอปอนไปได้ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่ปิดท้ายรายการนะครับออกชอบไปที่เนรมิตนะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการครับผมออกชอบไปที่รักชุมพรพักยก118นะครับดูว่าช่วงหลังในสภาพร่างกายดีกว่านะครับนรินเดชนี่โดนไม่ค่อยได้เลยนะครับวันนี้มาเจอมวยที่รูปร่างชกใกล้เคียงกันดูว่าฐานะของรักชุมพรเนี่ยไม่น่าจะเหนื่อยนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายทีต่อทีครับดูว่าร่างกายดีกว่านะครับชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่รักชุมพรพักยก118นะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับที่จะทำการแข่งขันกันในวันเสาร์นี้ครับวันเสาร์ที่ 8 กรกฎาคม 2566 นะครับจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD ครับหมายเลข 33 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของคุณสมหมายสกุลเมตตานะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้ครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ